คุณผู้ชมครับจากการที่มีการส่งต่อข้อมูลเรื่องของวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ครับสามารถฉีดวัคซีนวันเดียวได้กับวัคซีนโควิด -19 เรื่องนี้ครับกรมควบคุมโรคชี้แจงแล้วครับว่าเป็นความจริงครับสามารถฉีดได้และก็ขอเชิญชวนเลยนะใครก็ตามที่อยู่ใน7กลุ่มเสี่ยงคือผู้ที่ตั้งครรภ์อายุครรภ์4เดือนขึ้นไปเด็กอายุ6เดือนถึง2ปีผู้ที่มีโรคเรื้อรังผู้สูงอายุ65ปีขึ้นไปผู้พิการทางสมองผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องคนที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า100กิโลกรัมเข้าไปเลยครับท่านเข้าไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่พร้อมโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ได้เลย
โดยทั้ง 7 กลุ่มเสี่ยงนั้นสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะได้ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐและสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสอบถามได้เลยค่ะสายด่วนกรมควบคุมโรคที่หมายเลข 1422 นะคะ
ยังอยู่กันที่เรื่องของโควิด -19 แต่เป็นเรื่องของการตรวจหาเชื้อไวรัสในโพรงจมูกแบบ RT-PCR ครับเขามีแชร์แล้วก็ส่งต่อกันนะครับบอกว่าการตรวจแบบนี้เป็นการจงใจตรวจเพื่อสร้างความเสียหายต่อสมองด้วยการแหย่ก้านตรวจเข้าไปในจมูกเรื่องนี้ครับกรมการแพทย์ชี้แจงแล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับการตรวจแบบ RT-PCR นั้นมีผลกระทบต่อโอกาสเกิดอันตรายต่อสมองน้อยมากๆ
เนื่องจากว่าในสมองมีกลไกการป้องกันการติดเชื้อนะคะหรือที่เรียกว่า blood brain barrier ค่ะทำให้โอกาสที่จะมีการตรวจแบบสวอปทะลุไปยังส่วนอื่นๆของสมองเกิดขึ้นได้น้อยมากค่ะจึงขอความร่วมมือไม่ส่งต่อข้อความนะคะหากมีข้อสงสัยค่ะสอบถามได้ที่หมายเลข 025906000 นั่นเองนะคะ
และอีกหนึ่งเรื่องครับมีกรณีที่มีการส่งต่อกันว่าธนาคารออมสินครับได้ส่ง SMS ให้ประชาชนเพื่อแจ้งรับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนวงเงิน 55,000 บาทเรื่องนี้ครับธนาคารออมสินชี้แจงแล้วนะครับว่าไม่เป็นความจริงครับข้อความดังกล่าวถูกสร้างและส่งต่อโดยมิจฉาชีพจึงต้องขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและอย่าส่งต่อหากมีข้อสงสัยครับสอบถามได้ที่สายด่วนธนาคารออมสิน1115ครับ ข่าวชัวร์ข่าวมั่ววันนี้แชร์กันเยอะมากเลยนะครับสรุปแล้วนะครับเรื่องแรกวัคซีนคุณผู้ชมเน้นย้ำเลยปีหน้าเนี่ยมาให้เรารับมือแน่ๆโอมิครอนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมาให้เห็นแล้วอย่างเมื่อวานน่ะ
ใช่ ค่ะ
ยอดแบบเน็ตคือ500 กว่า
เพิ่งต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจาก
ใช่ไม่กี่อาทิตย์นะ
สัปดาห์ที่แล้วประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่งมีสัปดาห์ก่อนเนี่ยผู้ติดเชื้อประมาณสัก10รายสัปดาห์ที่แล้วผู้ติดเชื้อประมาณแค่100ต้นๆ
ครับ ครับ
สัปดาห์นี้มา500กว่าแล้ว
ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนคุณผู้ชมนะขอความร่วมมือเลยอย่างน้อยก็เพื่อตัวคุณเองและตัวคนที่คุณรักนะครับคือการฉีดวัคซีนก็เป็นการเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันแหละนะครับ
ค่ะ
side effect มันอาจจะมีแต่มันก็เป็น side effect ที่เราน่าจะรับมือได้ดีกว่าปล่อยให้เราป่วยจากโควิด -19 แล้วก็ไปแพร่สู่คนอื่นนะครับดังนั้นวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนโควิด -19 ฉีดได้
ค่ะ
ส่วนเรื่องของธนาคารออมสินให้กู้สินเชื่อ 55,000 บาทนั้นไม่มีอยู่จริงและการตรวจ
ค่ะ
RT-PCR ไม่ได้ทำสมองเสื่อมแต่อย่างใดนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม